สวัสดีครับมาชม เหรียญรุ่นสี่นะครับ เป็นบล็อกเขยื้อนนะครับเหรียญนี้ สภาพพอสวยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เป็นบล็อกเขยื้อนนะครับ หูเหรียญเจาะชัดเจนนะครับ ใบหน้าหลวงปู่ยังคมชัดอยู่นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งๆนะครับ เส้นสายชัดเจนนะครับ เส้นสายฝนวิ่ง มาชมด้านหลังเหรียญนะครับ เส้นขนแมววิ่งเป็นเส้นๆนะครับ ผิวติด ลุงๆอยู่นะครับด้านหลัง สภาพเหรียญยังพอสวยอยู่นะครับเหรียญนี้ หูเหรียญปิ้นนะครับ เส้นผมพระอาจารย์ทิมคมชัดนะครับ เส้นสายฝนด้านหลังนะครับวิ่งเส้นขนแมวนะครับนี่ เส้นๆนะครับ ทำให้ง่ายต่อการพิจารณาความเก๊แท้นะครับ